สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมครับ Mr.K วันนี้ครับ กาชาใหม่ อีเวนต์ใหม่ครับ แล้วก็ 6 ดาวใหม่ได้มาเลยครับ 6 ดาวใหม่มาแล้ว ซึ่ง 6 ดาวใหม่ครับก็คือพุดดิ้งจัง and ซันจิคุงครับ หรือตัวประกอบคุงนะครับ ได้มาเลยครับ ซึ่งกาชานะครับเป็นกาชาของคิสึนะ clan นะครับ อย่างแรกครับผมขออธิบายคำว่าตัวละคร LRR ก่อน เพราะคลิปนี้นั้นจะได้ยินคำนี้บ่อยมากๆ คำว่าตัวละคร LRR หมายความว่ามันเป็นตัวละครที่จะออกจากกาชาพิเศษเท่านั้น ตั๋วฟรีไม่มีออกกาชาปกติทั่วไปไม่มีออก และถามว่า LRR นั้นเราจะรู้ได้ยังไง LRR เวลาคุณเปิดกาชาแล้วมันมีควันออกมาครับ ฟุ้งออกมาควันออกมานั่นแหละคือ LRR ครับ ซึ่ง LRR นั้นก็จะแบ่งออกเป็นพวก LRR ปกติ LRR ของ Support LRR ของพวกคิซึนะหรือ Treasure Map นะครับ เพราะพวกนี้คือตัวละครพิเศษที่จะออกจากกาชาเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ตัวฟงตัวฟรีหรือกาชาปกติไม่มีออกนะครับ ซึ่งกาชาของพุดดิ้ง and ซันจิของคิซึนะครับ ตัวละครของพุดดิ้ง and ซันจินั้นคือ LRR 6 ดาวนะครับ นี่คือตัวละครพิเศษของ 6 ดาวนะครับ ที่จะออกเฉพาะกาชาของคิซึนะเท่านั้น กาชาปกติทั่วไปหรือตั๋วสีแดงฟรีไม่มีออกนะครับ ถ้าหากคุณอยากได้พุดดิ้งจัง and ซันจิคุงนั้น ต้องเปิดหาจากกาชาของคิซึนะเท่านั้นนะครับ และก็มีชิฟฟ่อนครับ ชิฟฟ่อน 5 ดาวใหม่ตัวละคร LRR ของคิซึนะเนาะ ซึ่งกาชาในวันนี้ครับก็จะมาในวันที่ 16 ถึงวันที่ 23 นี้นะครับ 10 โมงเช้านะ 16 ถึง 23 10 โมงเช้านี้ ซึ่งกาชานี้เปิดครั้งที่ 1 14 19 24 ครับ ก็จะได้ตัวละครครับ LRR ของอีเวนต์เก่าๆครับ 1 ตัวเนาะอีเวนต์เก่าๆก็พวกอีเวนต์เก็บแต้มเก่าๆหรืออีเวนต์ของคิซึนะเก่าๆ1ตัวครับ มันก็สุ่มออกมาเนาะก็ถือว่าเปิดครั้งแรกก็คุ้มอยู่นะ ได้ LRR 1 ตัวเนี่ย และครั้งที่ 2 6 13 17 18 22 23 ครับ ก็จะได้ตัวละครใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่ม rate ออก 1 ตัวนะครับ ส่วนครั้งที่ 30 ก็จะได้ตัวละครครับที่แนะนำ1ตัวนะครับ แนะนำเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจให้มีอะไรมากเนาะ น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครของคิซึนะเก่าๆแล้วมั้ง1ตัวนะครับ และครั้งที่ 4 8 12 16 20 เสีย 1 เพชรเท่านั้น ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 9 ได้ใบแดง 1 ใบ และครั้งที่ 7 11 15 21 ครับ ก็จะได้ตัวละครของคิซึนะเก่าๆ หรือใหม่ๆ 1 ตัวนะครับ ซึ่งตัวละครของคิซึนะเก่าๆ หรือใหม่ๆ นั้นก็จะรวมกับพวกซันจิ and พุดดิ้งแล้วก็ชิฟฟ่อนใหม่ด้วยนะครับ มีโอกาสออกด้วยเหมือนกันนะ และครั้งที่ 25 ครับ ได้พุดดิ้ง and ซันจิ 1 ตัวนะครับ ก็กาชานี้เป็นกาชาของคิซึนะ และก็เป็นกาชาที่รวมเอาเหล่า LRR เก่าๆ มาไว้ด้วยเนาะ ถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละครเอาไปลงคิซึนะง่ายๆ หรือต้องการจะหาพุดดิ้ง and ซันจิซึ่งเป็นตัวละคร 6 ดาวใหม่ ที่เป็น 6 ดาวพิเศษด้วยก็แนะนำเปิดซะ แต่ขอแนะนำก่อนว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้ ไคโด super type สีฟ้า แล้วก็โซโลวาโนะ super type สีเขียวก็จะมานะครับ ยังไงก็ลองแบ่งสรรปันส่วนการใช้พงใช้เพชรดีๆเนาะกาชานี้มันก็น่าเปิดเนาะกาชาของสิ้นปีไอ้สิ้นเดือนนั้น ก็น่าเปิดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของพุดดิ้งจัง and ซันจิคุงกันหน่อยเนาะเผื่อจะได้แบบว่าเป็นการเพิ่มความอยากได้อยากเปิดของเพื่อนๆน้องๆพี่ๆกันนะครับ ก็มาดู skill กันเลยครับ skill ของพุดดิ้ง and ซันจิครับก็เป็นตัวละครที่ผมแปล skill ไว้นานพอสมควรแล้วเนาะยังไงก็สามารถเข้ามาอ่าน skill ตัวละครอื่นๆได้ในกลุ่มนะครับ ผมก็แปลไว้เยอะนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะ ก็เริ่มจาก skill คู่ครับ ก็จะเพิ่มกับสายหมัดกระดาษจด 5 เท่า เลือด 1.35 เท่า RCV 1.5 เท่า ถึกขึ้น 10%แก้วสีแดง สีเขียว สีฟ้าเป็นแก้วตรงสีของทีม ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ มีทั้งถึกขึ้น มีแก้วตรงสีด้วย แล้วก็เพิ่ม Attack ถึง 5 เท่าเนี่ย เยอะมากๆครับ ส่วน skill ของซันจิก็จะเพิ่มให้กับหมัดกระดาษจด 4 เท่า ถ้าหากแก้วตรงสี หากแก้วไม่ตรงสีเพิ่มให้ 3.5 เท่า แล้วก็ทำให้แก้วสีแดงสีเขียวเป็นแก้วตรงสีเนาะ อาจจะเพิ่มพลังโจมตีได้ไม่เยอะมากก็4เท่าเนาะ สูงสุด 4 เท่านะครับ พุดดิ้งจางก็เพิ่มให้สูงสุดอยู่ที่ 3.75 เท่า ก็ถือว่าน้อยกว่าซันจิคุงเนาะ skill กัปตันของพุดดิ้ง and ซันจินั้นโดยรวม อาจจะเพิ่มไม่เยอะมากในร่างที่เป็นร่างเดี่ยว แต่พอเป็นร่างคู่ปุ๊บมันเพิ่มถึง 5 เท่า ถือว่าเยอะมากๆครับร่างคู่เนี่ย 5 เท่าเยอะมากๆ ก็ถือว่ากัปตันถือว่าใช้งานได้นะ มีแก้วตรงสีมีการถึกขึ้นด้วย มีการเพิ่มค่า RCV ด้วย RCV ก็คืออัตราการฮิวเลือดนะครับ ยิ่ง RCV เยอะนั้นยิ่งฮิวเลือดได้แรง ยิ่งกินเนื้อได้แรงนะครับ ส่วนไม้ตาย ไม้ตายก็คือจะฮิวเลือด 15,000 เพียวๆเลยฮิวเลือด 15,000 เยอะนะ ล้าง buff เกราะลุงเกราะผ่าครึ่ง 99 turn ว้าวโคตรๆครับ เกราะลุงเกราะผ่าครึ่ง ซันจิพุดดิ้งจังล้างไปเลย 99 turn โคตรแจ่มโคตรดี แล้ว buff โจมตีสีแรงขึ้นครับให้กับสายหมัดกระจด 2.25 เท่า 2 turn ซึ่งมันแรง มากๆ 2.25 เท่าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าแรงมากๆด้วยแถมตั้ง 2 turn เนี่ย แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ 3 turn นะครับ ไม้ตายถือว่ามันดีมากๆ ล้าง buff ได้ 99 turn buff โจมตีสีแรงถึง 2.25 เท่าถึง 2 turn โคตรดีมากๆ แล้วก็ skill เปลี่ยนตัว skill เปลี่ยนตัวนั้นก็จะเป็นการล้าง buff ใบกัปตัน buff ช็อตปิดแก้วของตัวเอง 99 turn ว้าวอีกแล้ว <laughs> ใบกัปตันช็อตปิดแก้วตัวเองล้างไปเลย 99 turn แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วตัวเองนะเป็นแก้วตรงสีฮิวเลือด 25% ครับของ damage ที่ได้รับใน turn ก่อนหน้านี้ ก็เหมือนพวกโฮคินหรือคาตาคุริสีเหลืองเนาะ สมมุติคุณโดนโจมตีมาใน turn ก่อนหน้านี้โดนโจมตีมา 100 พอกดเปลี่ยนตัวปุ๊บก็จะฮิวเลือดขึ้นมา 25 นะครับ 25% ของ damage ใน turn ก่อนหน้านี้เนาะที่คุณโดนมานะครับ แล้วก็ skill ของโหมด PVP ครับ PVP นะตัวละครของ Pudding and Sanji นั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสาย debuff ลดค่าพลังของศัตรูนะครับ skill ไม้ตายก็มีการลดของความเร็ว skill ติดตัวก็มีการลดพลังโจมตีลดป้องกันได้ด้วย ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้พวกใส่ debuff ใส่พวกลดค่าพลังของศัตรูดีมากๆ ในโหมดของ PVP นะครับ ก็ซันจิ and พุดดิ้งจังโดยรวมถือว่าเป็นตัวละครใหม่ 6 ดาวที่ดีมากๆนะครับ ล้าง buff ได้เยอะ turn buff ได้แรงมากๆ กัปตันก็ดี skill เปลี่ยนตัวก็ว้าว skill PVP ก็ถือว่าแจ่มมากๆ แล้วก็อีเวนต์ของคิสึนะครับ ก็จะมาในวันที่ 17 นี้เนาะ คิสึนะรอบนี้ครับเป็นคิสึนะของเบสนะครับ ซึ่งเป็นเบสในร่างของลูกหนึ่งเนาะ น่ารักครับก็เป็นร่างของวันคริสต์มาสนะครับ มาในวันที่ 18 ครับ 18 10 โมงเช้าถึงวันที่ 23 10 โมงเช้านะครับ ซึ่งคิสึนะรอบนี้นั้นในกล่องที่ 3 ของกาชาคิสึนะ จะมีกุญแจแจกนะครับ จะมีกุญแจอยู่ในกาชาด้วยนะ แล้วก็มีสายไหมสีละ 100 นะครับ อยู่ในกาชาด้วย และที่สำคัญครับ ในกาชาของคิสึนะนั้นจะมีในการ drop กะโหลก ของโซโลสีม่วง 6 ดาวบวกด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้นั้นโซโล 6 ดาวบวกมาแล้วนะครับ โซโล 6 ดาวบวกครับร่างนี้เลย นี่ครับโซโล 6 ดาวบวกครับ ซึ่งกะโหลกนั้นในการอัปเกรดขึ้น 6 ดาวบวกนั้นสามารถหาได้จากคิสึนะเท่านั้นนะครับ ถ้าหากคุณพลาดในรอบนี้นั้น คุณก็ต้องรออีกประมาณ 2-3 เดือน ประมาณ 4 เดือนมั้งประมาณ 4 เดือนครับ ประมาณ 4 เดือนถึงจะมีกะโหลกของโซโลนั้นมาขายในร้านค้าของคิสึนะนะ เน้นย้ำครับ ถ้ากลับมาอีกทีคือมาขายนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณลงได้แบบฟรีๆหาได้แบบฟรีๆอย่าลืมลงหาในอีเวนต์ของ คิสึนะนะครับโซโล 6 ดาวบวกครับ อีเวนต์กาชาตัวใหม่ 6 ดาวบวกใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งเอาตรงๆนะกาชามันน่าเปิดนะครับ <laughs> มันน่าเปิดนะก็คือไอ้เจ้าพุดดิ้ง and ซันจิเนี่ย มันไม่ธรรมดานะ ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับ แต่ก็เน้นย้ำเลยว่าสิ้นเดือนนี้โซโลไคโดใหม่ก็จะมาเหมือนกันนะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับที่กันนะสวัสดีครับ